อร่ักดีอร่ามหอมแต่หอมขามันเป็นแนวเนาะโอ้แตะแซบเนาะพี่น้องเนาะบานเธามีงานมานี่แซบแซบ บรรยากาศข่าวว่าพงสิลป์ยูทูบเนี่ยนะเซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวเอ็มเต็มเลยเป็นแต่เซ่บบายดีน้องพี่น้องน้องพกว่า่าพระเจ้าดอนดีบานหน้าคือเก่า

嗯。